One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อวานนี้นะคะมีการผนึกกำลังของทีวีดิจิทัลทั้งหมด 5 ช่อง รวมถึงช่องวันแล้วก็ GMM 25 มีการยื่นฟ้องกสทช.จงใจละเมิดผู้ประกอบการทีวีด้วยการให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง
ครับ
ไม่สามารถดำเนินการได้จริงนะคะจนทำให้ผู้ประมูลทีวีดิจิทัลนั้นได้รับความเสียหายแล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายถึง 9,500 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีความเห็นจากกรรมการกสทช.ว่าแม้ว่าตัวเลขที่ฟ้องจะสูงเกินไปแต่ก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้กสทช.ทำงานหนักมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ทีวีดิจิตอลนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานจากคุณวีรยุทธ์วิริยสัจจิตกันนะครับรายงานสดจากสำนักงานกสทช.ครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณวีรยุทธ์ครับ
สทช.และผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลนะครับซึ่งต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลในการทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัลดังนั้นต้องให้ศาลซึ่งเป็นคนกลางมาตัดสินคดีครับ นายฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กล่าวถึงการที่ทีวีดิจิทัล 5 ช่องนะครับฟ้องกสทช.
มาตรการ ขออนุญาตเรียนว่า หลังจากที่ทางสำนักมาลงทะเบียนนับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์
ต่อศาลปกครองเรียกร้องค่าเสียหายกว่า
จนยอดจำนวนประชาชนท
9,550 ล้านบาทว่า
ี่มาลงทะเบียนซิมเติมเงิน
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลมีสิทธิ์ฟ้องร้องตามที่ได้สงวนสิทธิ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ ยอดทั้งหมดนะครับ dtac ประมาณ 80% แล้วก็กลุ่มของ True Move
และรู้สึกเห็นใจทั้งผู้ประกอบการและกสทช.ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลก็ต้องให้ศาลปกครองเป็นคนกลางในการตัดสินคดีครับ
ประมาณ 76.8% นะครับระบบ 85.5ล้านเลขหมาย นะครับ ซิมเติมเงินที่ค้างในระบบที่ยังไม่มา
ขณะเดียวกันก็ยังชี้แจงว่ากสทช.
ใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับแต่จะโทรออกได้เฉพาะเบอร์ฉุกเฉิน
มีความพยายามเต็มที่ในการเปลี่ยนผ่านสู่ทีวีดิจิทัลแล้ว
นะครับ
แต่ต้องทำงานภายใต้อำนาจกฎหมายที่กำหนดไว้ทำให้ถูกมองว่าทำงานล่าช้า
เช่นเบอร์ ลงทะเบียนนะครับกลุ่มที่ ใช้งานน้อยและก็
พร้อมยืนยันว่า จะให้กสทช.
ในช่วงระยะเวลาต
เลื่อนั้การจ่ายเงินค่าประมูลงวดที่ 3 ทำไม่ได้นะครับเพราะขัดต่อกฎหมายตามความเห็นของกฤษฎีกาและหลายหน่วยงานครับไปฟังเสียงของเลขาธิการกสทช.กันครับ
งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหานะครับก็คือนับถึงอีกนะครับเป็นยอดณปัจจุบันนี้นะครับ ประชาชนมาลงทะเบียนเป็นไม่ได้ใช้งานเลย 10.8 ล้านเลขเราเทใจในการทำงานให้ทั้งหมดทุ่มเทให้อยู่แล้วนะครับ ในการที่เราจะช่วยเหลือแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยกรอบอำนาจของกฎหมายของเราเนี่ยมันไปไม่ถึงจริงๆนะครับ หลายเรื่องเช่น เรื่องเยียวยานะครับ จะเลื่อนการประมูลงวดที่ 2 ได้หรือไม่ มันก็เลื่อนไม่ได้อีก ถูกไหมครับ จะเยียวยาในส่วนอื่นจะทำได้ไหม ตอนนี้เงินในกระเป๋าของกสทช.ก็ไม่มี
เช่นเดียวกับนายธวัชชัยจิตภาสนันท์กรรมการกสทช.ยืนยันว่าการเลื่อนการจ่ายเงินค่าสัมปทานงวดที่ 3 นั้นให้ไม่ได้นะครับเพราะกสทช.อาจถูกฟ้องร้องว่ากระทำผิดกฎหมายแต่มองในแง่ดีว่าการที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลฟ้องกสทช.ก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของกสทช.ให้รวดเร็วขึ้นแม้ว่าตัวเลขเงินค่าเสียหายที่เรียกร้องจะสูงเกินไปก็ตามครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกสทช.ก็จะมีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลโดยลดการจัดเก็บเงินนะครับ ค่ากองทุนและลดการจัดเก็บเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตของกสทช.นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการไม่ลดภาระค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะคะที่รายงานมาจากทางกสทช.นะคะ
One News ตรงไปตรงมา